สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ด้านหน้าของเพื่อนๆคือ CPU ตัวใหม่ล่าสุดที่เราจะมาแกะกล่อง Unbox ให้ดูกันแบบสดๆเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เองนะครับ นั่นก็คือ CPU i5 9400F CPU ตัวใหม่ที่เป็น refresh มาจากทาง Intel ตัดกราฟิกการ์ด Integrate หรือการ์ดจอ on board ออกไปแล้วนะครับ โดยเจ้า CPU ตัวนี้มีจุดเด่นคือความแรง Boost Clock นะครับ เทียบกับ i5 8500 ในราคาประมาณ 8,900 และมีความเร็วของ Base Clock ที่มากกว่า i5 8400 ความแรงของมันเนี่ย เทียบได้กับน้องๆ i7 Gen 7 เลยนะครับ โดยตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะฮะที่ร้านค้าอย่าง JDI มีเข้ามาแล้ว Compute and More มีเข้ามาแล้วด้วยนะครับ ตัวกล่องจะเหมือนเดิมนะครับ ประกันมี 3 ปีด้วยกัน หลักๆมี cache อยู่ที่ 9 เมกเป็น 6 Core 6 Thread นะครับ กินไฟอะไรยังไงเท่าเดิมเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับผม นี่ฮะ เตรียมคัตเตอร์มาแล้วฮะ แกะดูกันเลย นี่ฮะ กล่องครับมาแบบนี้ข้างหน้าครับ นี่ฮะประกันเป็นผู้นำเข้าเนาะอย่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Ingram 3 ปี มีสติ๊กเกอร์วอยของ Compute and More ผมซื้อมานะ Compute จะขายอยู่ 7,300 นะครับ ตรงนี้เป็นตัว Model Name i5 9400F นะครับ ด้านข้างครับ จะมีระบุเอาไว้นะครับ ก็คือ Base Clock 2.9 Boost Clock อยู่ที่ 4.1 ตัวกล่องรอบๆก็จะ ดูเผินๆนะครับ คล้ายๆกับ i5 Gen ก่อนหน้านี้เลยไม่ต่างกันเลย ดูให้ดีนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่อย่าลืมซีลต้องแปะเอาไว้แบบนี้นะจ๊ะ โอเค กรีดเลย กรีดออกมานะครับ จะเจอกับด้านใน แบบนี้ เป็นคู่มือนะครับ พร้อมด้วยสติกเกอร์ที่เป็น i5 9 TH Generation หรือ 9 Gen นะครับ สติกเกอร์แบบนี้โอ้สวย แปะหน้าเคสที่สบายๆ ข้างในตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็น CPU อยู่ข้างในแบบนี้ พร้อมด้วย Heatsink ที่เป็นสต็อกนะครับเขาเรียกว่า Stock Fan ของทาง Intel แน่นอนครับโฉมหน้าหน้าตาของพี่แก ยังเหมือนเดิม เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีพัดลมด้านบน มี Heatsink อยู่ตรงนี้นี่เป็นแบบวงกลมนะครับ รวมถึงซิลิโคน ที่ทามาให้แล้ว ซึ่งจะเป็นซิลิโคนคุณภาพโอเคแหละ เนาะนี่ heatsink ส่วนตัว CPU จ้ะ ด้านในครับ อยู่ใน ซองนะครับ กรอบแบบนี้กันกระแทกนะครับ ตัว CPU นี่นะครับเป็น i5 9400F เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับโมเดลที่เป็น F นะครับ แต่ F จะเป็นโมเดลที่ตัดกราฟิกการ์ด onboard integrate ออกไปอย่างที่ผมบอกนะ ดังนั้นซื้อไปไม่มีการ์ดจอจะใช้ไม่ได้ ต้องมีการ์ดจอเตรียมเอาไว้เท่านั้นนะครับ ถามว่าเหมาะกับใคร CPU ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้ระดับกลางนะครับ ที่สตรีมเกม content creator ตัดต่อวิดีโอ Premiere Pro ทำรูป ตัวนี้จะดีกว่าเพราะมี 6 core แล้วมี Boost Clock Base Clock ที่เยอะกว่า อย่างที่บอกครับ Boost Clock เท่า i5 8500 Base Clock เท่า i5 8400 ความแรงประมาณ i7 Gen 7 เลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ ใส่กับบอร์ดได้หมด H310 หรือจะเป็น B Series หรือจะเป็นตัว Z370 Z390 ใส่ได้ แต่ถ้ามีบอร์ดที่อายุนานแล้วต้อง flash BIOS ก่อน ถึงจะเปิดติดนะครับ ถ้าไม่ flash BIOS จะเปิดไม่ติด ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของแกะกล่องในวันนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันแน่นอน รอดูกันได้ครับ i5 9400F จ้ะ โอเคนะ